เข้ามาดิวะ เออ เออ เอาดิวะ
เว้ย เว้ยคือเด คาจิมะ คาจิมะ
คาจิมะ คาจิมะ เวคือเด เว
มึงล้อเลียนกูเหรอ
เออ เล่นเกม
โอป้า จางเฮโย โยบอ
มันแปลว่าอะไรที่รัก
อ้าว โยโบแปลว่าที่รัก นี่ต่อไปตัวเองอ่ะต้องฝึกพูดภาษาเกาหลีกับเขานะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคิมกออึนส่วนตัวเองเนี่ยก็เป็นกงยู โอเค โอ้
จ้ะ
사랑해요 여보 오빠 ชินจ้าอุ้ยคือกูอะดูแล้วกูร้องไห้เลยเว้ยมึงซีนนั้นอะกูแบบเศร้ามากกูซึ้งมากเลยเคนจนา มันมีหลาย อี พี อุ้ยไม่เป็นไรมึงต้องไปดูเว้ยกูนี่บอกเลยกูอยากจะแบบโยโกชิโพเขามากอะอยากจะบอก사랑해요โอป้าอย่างเงี้ยโอ้ดูเลยอินจริงเว้ย
โอ้
เว้ยคือเด้ โอ้
เอ๊ะ เอ๊ะ มันคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ
โอ้ กองยูจะมาหรือยังนะ โอ้
Beautiful life, beautiful day. 너의 기억에서
โอ้ โอป้าโอ้กูออกจนใจจะขาดสุดยอด사랑해요 사랑해요
Beautiful my love.
รักเมียต้องตามใจเมียครับ ฝากติดตามเรื่องราว Gamer Story ได้ที่ช่องเล่นเกมห้องเราไหมนะครับ มีทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เรายังมีช่องทางการติดตามใหม่ของเรานะฮะ มีทั้ง Instagram และก็ TikTok นะครับ เข้าไป Follow กันเยอะๆนะฮะ